สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้กับผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มา รู้จักกับเหรียญเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมได้ ไปรวบรวมข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเหรียญเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่มหาศิลามาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ได้ออกแบบนะครับที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็มีประวัติการสร้างที่ชัดเจน มีจำนวนการสร้างที่ชัดเจนครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนี่ครับ นี่คือรูปแบบของเหรียญครับ ทีมงานสร้างพระรุ่นนี้นะครับ เป็นทีมงานของพี่ตู่ร้อยเอ็ดครับท่านผู้ชม ด้านหน้านะครับเป็นรูปเสมานะครับ เป็นรูปเสมา มีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นั่งเต็มองค์นะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นอ่าเป็นคาถานะครับ เป็นมะอะอุนะครับ เป็นมะอะอุ ด้านหลังนี้สวยครับ ออกแบบได้สวยมากๆนะครับ แล้วก็มีความหมายนะครับ มีความหมายที่ไปที่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผม จะมาเล่าถึงที่ไปที่มาของยันด้านหลังนะครับ เป็น คาถานะครับว่าอย่างไรนะครับ เป็นการพูดถึงนะครับ พูดถึงเรื่องของคาถาอาคมที่อยู่ด้านหลังเหรียญนะครับ มีพุทธคุณเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ ท่านผู้ชมครับ เหรียญเสมานะครับ เป็น รุ่นสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะครับ ความลับด้านหลังเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีพุทธคุณนะครับ ตามที่ผมดูมาเนี่ย ดูองค์ประกอบรวมๆของเหรียญรุ่นนี้ แล้วก็เจตนาของหลวงปู่นะครับ ที่เขียนคาถาอาคมให้นะครับ ให้กับเหรียญรุ่นนี้ ผมดูแล้วนะครับ ดูตามเจตนาแล้วก็วิชาคาถาอาคมของหลวงปู่นะครับ จะมีพุทธคุณโดดเด่นทางด้าน เรื่องของเมตตา แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะครับ เป็นการเน้นหนักด้านเงินทองโชคลาภโภคทรัพย์ เป็นแก้วสารพัดนึกสมปรารถนาดังสมกับชื่อรุ่นเลยนะครับ ขอเริ่มเลยนะครับ หลวงปู่นะครับ ได้เขียนยันนะครับ ได้เขียนยันให้กับ ทีมผู้สร้างนะครับ ซึ่งจะเป็นองค์อันนี้ครับ รูปภาพนี้นะครับ ก็จะเป็นองค์ของพระสังกัจจายนะครับ แล้วก็มีคาถาอาคมนะครับ ที่เขียนไว้นะครับ ก็จะมีโอมทโนนะครับ ซึ่งหมายถึงทรัพย์ มัจจระตโน หมายถึงแก้วครับ อุอะมะนะนะครับ ก็คือแปลว่ามารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านนอกนะครับจะล้อมรอบด้วยคาถานะครับที่พูดถึงพระศิวลี ซึ่งมีพุทธคุณทางโชคลาภครับ คาถาที่เขียนด้านนอกนะครับเป็นณ ชาลีติครับ เป็นคาถาของพระศิวลีนะครับ ซึ่งผู้ใดที่ได้บูชาพระศิวลีนะครับ จะมีแต่โชคลาภเงินทองเข้ามาตลอดนะครับ พระศิวลีนี้นะครับเป็นพระอรหันต์นะครับ สาวกผู้ที่เป็นเอกคทะทางด้านโชคลาภ ซึ่งพระพุทธเจ้านะครับ ท่านได้ยอมรับและก็ยกย่องนะครับว่าพระศิวลีนี้มีคุณวิเศษทางด้านโชคลาภโภคทรัพย์เงินทองนะครับ ในเรื่องของวิชาเฉพาะนะครับที่หลวงปู่ลงให้นี้นะครับ เป็นบทเรียกทรัพย์ที่หลวงปู่เมตตาลงไว้ให้ด้านหลังเหรียญรุ่นสมปรารถนารวยหมื่นล้านครับ เป็นบทที่เรียกเอาแก้วแหวนเงินทอง ทรัพย์สมบัติทั้งปวงในโลกนี้ให้หลั่งไหลมารวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย เป็นวิชาเฉพาะของหลวงปู่ที่ไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อน เป็นการเน้นให้คุณทางโชคลาภเรียกทรัพย์โดยเฉพาะ โดยได้ลงไว้บนรูปตัวแทนขององค์พระมหาสังกัจจายนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามของพุทธสาวกที่เป็นไตรภาคีด้านโภคทรัพย์ และล้อมรอบด้วยบทณชาลิติ ซึ่งหมายถึงพระศิวลีผู้เป็นเอกคทะนะครับทางด้านโชคลาภ ในส่วนบทมาจารัตโนนั้นไม่ได้หมายถึงแค่แก้วที่เป็นแก้วแหวนเงินทองเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม แต่ยังหมายถึงแก้วสารพัดนึกที่สามารถตั้งจิตอธิษฐานเอาได้สมดังใจปรารถนา ดังสมชื่อรุ่นว่าสมปรารถนารุ่นนี้นะครับ ในส่วนตัวของกระผมเองอาจารย์เวทคนเล่าเรื่องนะครับ ผมมองว่าหลวงปู่มีเจตนาในการลงวิชาอาคมให้เน้นไปทางโชคลาภแล้วก็บวกกับพลังจิตของท่าน ท่านจะทำให้พระรุ่นนี้นะครับ มีพุทธคุณเด่นมากๆในเรื่องของโชคลาภเงินทอง สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับ อยากสะสมพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ผมการันตีให้ครับว่าพระเครื่องรุ่นนี้พุทธคุณเด่นและก็ดีมากๆในเรื่องของโชคลาภครับ ผมได้มานะครับ ผมได้เช่าบูชารุ่นนี้มา ปรากฏว่าได้ผมได้เนื้อเงินมาครับท่านผู้ชม เนื้อเงินกล่องสีฟ้ากล่องสีฟ้าเนี่ยเขียนสวยครับทำได้ดีมากๆนะครับ ผมได้มาเนี่ยผมอธิษฐานของหลวงปู่นะครับ ปรากฏว่า พระรุ่นนี้นะครับ มีการต่อโค้ดรันเบอร์ โค้ดตัวนี้นะครับ โค้ด นี่ครับ ผมได้ซื้อหวยนะฮะลอตเตอรี่นะครับ ตามเลขรันเบอร์นี้ ปรากฏว่าถูกจริงๆนะครับ งวดนั้นน่าจะเป็นหนึ่งหกนะครับหนึ่งหก แล้วก็มีอีกเหรียญครับ มีอีกเหรียญ เป็นน่ะน่าจะเป็นเหรียญสี่ห้าก็ถูกหวยอีกครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้อเงิน อันนี้เป็นเงินบริสุทธิ์ครับ ผมชอบเนื้อเงินนะครับ อ่าสวยครับ ออกแบบได้สวยครับ สวยคมชัดนะครับ ทางผู้สร้างนี้ ทำได้ดีจริงๆนะครับในเรื่องของเส้นสายนะครับริ้วรอยต่างๆนะครับเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับตัวตัดด้านข้างนะครับด้านข้าง ด้านหลังเป็นผิวกระจกครับสวยครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับอยากได้พระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลา รุ่นนี้นะครับสามารถเข้าไปหาในกลุ่ม Facebook นะครับเป็นกลุ่ม หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเป็นรุ่นสมปรารถนานะครับสามารถหาได้ครับตอนนี้ยังมีพี่ๆในกลุ่มนะครับแบ่งปันกันนะครับในราคาที่ไม่สูงมากครับไม่สูงมากในเรื่องของ มีคนถามนะครับมีคนสอบถามว่า ตอนนี้นะครับ มีให้จองไหมนะครับมีให้จองไหมนะครับตัวกับผมมองนะครับว่าพระเครื่องรุ่นนี้แรงมากๆครับท่านผู้ชมเปิดจองไม่นานนะครับไม่กี่สัปดาห์เต็มหมดเลย ยอดเต็มเรียบร้อยนะครับนี่คือ โปสเตอร์นะครับโปสเตอร์ที่ผมรวบรวมมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับรุ่นสมปรารถนานะครับจัดสร้างโดยทีมงานของ พี่ตู่ร้อยเอ็ดครับนี่ครับสวยครับท่านผู้ชม นี่คือรูปนะครับรูปเหรียญอ่าเห็นไหมครับเห็นไหมครับ สวยครับนี่คือ รูปภาพนะครับรูปภาพที่ ตอนนั้นหลวงปู่นะครับได้ออกแบบนะครับคาถาอาคมให้กับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีรูปภาพแล้วก็มีวิดีโอด้วยครับส่วนวิดีโอนี้ผมยัง ไม่ได้เอาลง YouTube นะครับเดี๋ยวจะเอามาลงในคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปขออนุญาต จากคนที่ถ่ายคลิปก่อนนะครับแล้วจะเอามาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า พระเครื่องรุ่นนี้นะครับ มีการเขียนคาถาอาคมโดยหลวงปู่มีการบันทึกด้วยภาพมีการบันทึกด้วยวิดีโอหลวงปู่ได้พูดอย่างไรบอกอย่างไรกับเหรียญรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตจากคนที่ถ่ายคลิปเพื่อจะนำคลิปมาลงที่ YouTube อีกครั้งให้กับท่านผู้ชมได้รับชมครับเหรียญรุ่นนี้ครับใบจองนะฮะใบจองใบจอง อ่ารูปนี้อาจจะยังไม่ชัดเดี๋ยวผมนะครับ ผมได้ไป รวบรวมมานี่ครับ เอามาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนี่คือใบจองนะครับใบจอง ท่านผู้ชมครับพระเครื่องรุ่นนี้แรงจริงๆ เปิดไม่กี่สัปดาห์ผมจองไม่ทันนะครับผมได้ไปจองในราคาบวกนะครับจองในราคาบวก แต่ไม่เป็นไรเราศรัทธาในองค์หลวงปู่ครับบวกมาไม่เยอะเราก็เก็บบูชานะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตแล้วก็ครอบครัวของผมเอง ท่านผู้ชมครับนี่ครับ ละใบจองนะครับใบจอง นี่ครับ จำนวนการจัดสร้างเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง จำนวนการสร้างแล้วก็ราคาจองอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนี่ครับนี่ครับ นี่คือโบชัวการจัดสร้าง สวยครับท่านผู้ชมพระเครื่องรุ่นนี้สวยมากๆนะครับสวยมากๆแล้วก็มีการจัดสร้างหลายเนื้อนะครับนี่มีการต่อโค้ดรันเบอร์นะครับมีการต่อโค้ดรันเบอร์ หลายๆองค์นะครับ มีหลายมีหลายเนื้อให้เล่นครับ มีหมายเลขนะครับมีหมายเลข น่าจะ มีหมายเลขทุกองค์ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวหาปากกามาชี้ให้กับท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆกันครับว่า ในแต่ละเนื้อรูปแบบเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมครับ อันดับแรกผมจะพาดูนะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับห้าสิบห้าองค์ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับมาดูรายการที่สองครับเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำขอบทองคำลงยาครับนี่ครับรูปลักษณะสวยครับท่านผู้ชม สวยนะครับจัดสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบห้าองค์ครับ ต่อมาครับ นี่ครับ ขยับให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน นี่ครับเนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับจัดสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบห้าองค์ สวยครับผมว่าเป็นพระเครื่องที่น่าสะสมรูปแบบการออกแบบพระเครื่องนะครับแล้วก็รูปองค์หลวงปู่ แกะพิมพ์ได้สวยมากๆ ต่อมาครับ เนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินครับนี่ครับเป็นแบบนี้ครับจัดสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบห้าองค์ครับท่านผู้ชม ต่อมาครับ มาดูรายการต่อไปครับเป็นเนื้อเงินลงยาสีเขียว จำนวนจัดสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบห้าองค์ครับท่านผู้ชม สวยนะครับสวยนะครับ มาดูนะครับต่อไปเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับจัดสร้างสามร้อย ห้าสิบห้าองค์ครับนี่คือเนื้อเงินนะครับ ดูรูปแบบนะครับพอเราถ้าเรามีแล้วเราจะเล่นง่ายนะครับจะรู้ว่าเป็นเนื้ออะไรจำนวนจัดสร้างเท่าไหร่มากน้อยเพียงใด ตัวต่อไปครับเนื้อนวะหน้ากากเงิน ขอบเงินลงยาครับจัดสร้างสองร้อยห้าสิบห้าองค์ครับท่านผู้ชม ต่อไปครับ เดี๋ยวขยับให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันอันนี้เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินจัดสร้าง สามร้อยห้าสิบห้าองค์ครับ สวยนะครับสวยนะครับ รายการต่อไปครับ รายการต่อไป เป็นเนื้อนวะเต็มสูตรนะครับเป็นเนื้อนวะเต็มสูตรครับท่านผู้ชมนี่เป็นเนื้อนวะเต็มสูตรจัดสร้างห้าร้อยห้าสิบห้าองค์ถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่าจำนวนการจัดสร้างนี้ไม่เยอะนะ ต่อไปครับเนื้อชนวนมวลสารจัดสร้างเก้าร้อยห้าสิบห้าองค์ครับ ไม่เยอะครับ อันนี้เนื้อทองทิพย์นะครับจัดสร้าง สามพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า องค์ครับ ต่อไปครับเป็นทองแดงผิวผิวไฟนะครับจัดสร้างอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า องค์ครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นทองแดงเป็นเนื้อทองแดงลุงเจ้าน้ำเงิน จัดสร้าง สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า องค์ครับ ต่อไปครับเนื้ออันปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับจัดสร้าง สองร้อยยี่สิบสอง องค์แจกศูนย์จองและชุดทองคำนะครับ ต่อไปครับเป็นเนื้อทองแดงลุงเจ้าน้ำเงินนะครับต่อกกแจกกรรมการและแถมชุดทองคำจัดสร้าง สี่พันห้าร้อย องค์ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับลุงเจ้าน้ำเงินตอกแจกทานนะครับสร้าง ห้าพัน องค์ครับ พระรุ่นนี้ถือว่าไม่เยอะครับ อ่าน่าสะสมมาก ต่อไปครับ ทองแดงลุงเจ้าน้ำเงินหน้ากากเงินนะครับต่อกกถวายพระเถระจัดสร้าง ห้าร้อย องค์ครับ ต่อไปครับ ทองแดงลุงเจ้าน้ำเงินหน้ากากทองคำต่อกกถวายหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับจัดสร้าง สิบเอ็ด องค์นะครับหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับท่านได้ให้ชนวนมวลสารมาสร้างพระรุ่นนี้ด้วยนะครับชนวนมวลสารนี้ก็เป็นพระเครื่องอ่าเป็นชนวนเก่าของพระเครื่องของหลวงปู่หมุนทิตสีโลนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเนื้อเงินเรียบนะครับนำเลิกจัดสร้างหนึ่งร้อยสิบเอ็ดองค์ครับ อันนี้เป็น เนื้อเงินเรียบนะครับไม่ตัดปีกหน้ากากทองคำลองพิมพ์นำเลิกจัดสร้าง ยี่สิบ องค์ครับท่านผู้ชม ต่อมาครับเป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตล็อกเก็ตตัวถังทองคำนะครับจัดสร้างเพียง สามสิบ องค์เท่านั้นนะครับต่อไปครับ ล็อกเก็ตตัวถังเงินนะครับจัดสร้าง สองร้อย องค์นะครับถวายพระเถระและทีมงานนะครับ อ่าก็คือแจกทีมงานนั่นเองต่อไปครับล็อกเก็ต อุดมวลสารตะกรุดเงินนะครับจัดสร้าง หนึ่งพัน องค์ครับถวายพระเถระแล้วก็แจกทีมงานนะครับ ต่อไปครับล็อกเก็ตอุดมวลสารตะกรุดทองแดงครับจัดสร้าง สองพัน องค์ครับถวายหลวงปู่แล้วก็แจกทานครับ พระรุ่นนี้นะครับตามโบชัวเนี่ย มีหลากหลายนะครับมีหลากหลายเนื้อให้เราได้เล่นได้สะสมบูชาแล้วก็มีการต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดแล้วก็ตอกรันเบอร์นะครับเช่นองค์นี้นะครับเป็นโค้ดเดี๋ยวผมผมขอดูก่อนนะครับว่าโค้ดอะไรนะครับ อืม ผมไม่มั่นใจครับท่านผู้ชมกล้องไม่ได้อยู่กับผมด้วย น่าจะเป็นสอสาราไหมสอสาราแล้วมี เหมือนอ่า สอสารานะครับแล้วก็เป็นตัว ยันนะฮะ หมายเลขตอกตอกหมายเลขรันเบอร์นะครับ สวยครับท่านผู้ชม มีหลายนะครับมีหลายเนื้อให้เราได้เล่นได้สะสม ผมมองว่าในอนาคตพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ไปไกลแน่ๆนะครับไปไกลแน่ๆ เพราะว่าจำนวนการจัดสร้างไม่เยอะแล้วก็มีจำนวนเนื้อที่หลากหลายให้เล่นมีหมายเลขพิมพ์รูปแบบแล้วก็ประสบการณ์พุทธคุณนี้ดีมากๆในเรื่องของโชคลาภขอพรได้ครับเป็นในเรื่องของแก้วสารพัดนึก ท่านผู้ชมครับ มีคนอยากรู้ว่าตอนนั้นนะครับใบสั่งจองเนี่ย เป็นอย่างไรมูลค่าเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ราคานี้ไม่มีแล้วนะครับราคานี้ไม่มีแล้วก็คือราคานี้คือเต็มหมดตั้งแต่ไม่กี่สัปดาห์หลังเปิดจองทุกวันนี้มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเป็นราคาบวกขึ้นแล้วนะครับอ่านี่ให้ดูครับ ลำดับที่หนึ่งเนื้อทองคำนะครับแถมทองแดงลุงเจ้าน้ำเงินสามสิบองค์แล้วก็เนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับหนึ่งองค์ครับตอนนั้นทำตามการจองครับราคาจองอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทครับ อันนี้ทำตามจองวันนั้นปรากฏว่าทำอยู่ที่ จะสร้างอยู่ที่ห้าสิบห้าองค์ครับท่านผู้ชม ต่อไปครับ รายการที่สองเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับขอบทองคำลงยา อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าชุด ราคาจอง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ต่อไปครับ ลำดับที่สามเนื้อเงินลงยาสีแดงเนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินเนื้อเงินลงยาสีเขียวนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าชุดราคาจอง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับรายการที่สี่เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ จะสร้างคือสามร้อยห้าสิบห้าองค์ครับราคาจอง สองพันห้าร้อย บาทลำดับที่ห้านะครับเนื้อนวะหน้ากากเงินขอบเงินลงยาจำนวนสองร้อยห้าสิบห้าองค์ครับราคาจอง สองพันห้าร้อย บาท ลำดับที่หกครับเนื้อนวะหน้ากากเงินจำนวนการจัดสร้างสามร้อยห้าสิบห้าองค์ราคาจอง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลำดับที่เจ็ดครับเนื้อนวะเต็มสูตรจำนวนการจัดสร้างห้าร้อยห้าสิบห้าองค์ราคาจองแปดร้อยบาท ลำดับที่แปดเนื้อชนวนมวลสารจำนวนการจัดสร้างเก้าร้อยห้าสิบห้าองค์ราคาจองหกร้อยบาท เก้า เนื้อทองทิพย์ จำนวนการจัดสร้างนะครับ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า องค์ราคาจองสามร้อยบาท สิบ เนื้อทองแดงผิวไฟจัดสร้าง สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า องค์ราคาจองสองร้อยบาท สิบเอ็ด เนื้อทองแดงลุงเจ้าน้ำเงิน สี่พัน ห้าร้อยห้าสิบห้า องค์ ราคาจองสองร้อยบาท สิบสอง เนื้ออันปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับจัดสร้างสองร้อยยี่สิบสอง องค์แจกศูนย์จองครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับพระเครื่องรุ่นนี้เป็นพระเครื่องที่น่าเก็บสะสมมาก พุทธคุณประสบการณ์ดีมากในเรื่องของโชคลาภเงินทอง ยันคาถาอาคมที่หลวงปู่ลงให้นะครับ จะเด่นมากๆสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากเก็บสะสมพระเครื่องรุ่นนี้ ประสบการณ์พุทธคุณดีๆนะครับ ผมแนะนำเข้ากลุ่ม Facebook กลุ่มพระเครื่องหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทสมปรารถนาตามนี้เลยนะครับ ไปเก็บสะสมบูชากันได้ครับ เพื่อเสริมความสิริมงคลค้าขายนะครับทำให้เกิดโชคลาภเงินทองต่อตัวเองและก็ครอบครัวได้ครับกับผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับ ที่ได้ รับชมติดตามกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ในเรื่องราวของช่อง YouTube ของกับผมเอง หากการพูดวันนี้ของกับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ